ครับผมหลังจากเมื่อวานเราขึ้นของนะครับ ผมช่วง ช่วงเที่ยงๆนะครับวันนี้เราก็นะครับเช้านี้ก็มาอยู่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นคันแรกนะครับคันนี้ที่เป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับสีดำพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นเห็นตัวอย่างกันนะครับอยู่แถวๆบ้านโคกค้อนนะครับบ้านโคกค้อนรู้สึกว่าจะประมาณจะ สองคันแล้วบ่หรือสองหรือสามนี่แหละพี่น้อง นี่ก็มาสามคันนะครับ ผมคันแรกฝนก็ตกฝนเมื่อคืนก็ฝนตกบักแฮงนะครับอยู่ อยู่อุดรนะครับเมื่อคืนนี่ อุดรบักแฮงเลยครับผมจนขับรถบ่ได้นะครับอยู่อำเภอเมืองอุดรธานีเฮาเมื่อคืนนี่ ทีนี้ขี่ออกจากอุดรมาโดนเติบไปค่อยๆลงนะครับ นี่ครับ ครับช่วงนี้ก็หน้าฝนพี่น้องเด้อ นะครับ บางหม่องก็ นะครับเล็งนะครับ บางหม่องก็ นะครับมันพวมที่เน่าจังซี่นะครับผม นะครับถ้าเฮาบ่เตรียมการไว้แต่เนิ่นๆนะครับพอตกหน้าฝนมาปึ๊บถ้าปีใดฝนดีนะครับ เอามันออกยากจังซี่นะครับ พี่น้อง แบกยากลำบากจังซี่นะครับก็ มาสั่งเอาแบบด่วนๆบางครั้งมันก็บ่ได้นะครับทันใจปานใดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมการไว้จักเดือนสองเดือนก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เนี่ยเพราะว่าบางครั้งงานเรามันก็มาเข้า พีคที่สุดก็ช่วงหน้าฝนเนี่ยพี่น้องเด้อ นะครับช่วงหน้าแล้งเราก็เตรียมการไว้เลยนะครับก่อนเก็บเกี่ยวจักเดือนสองเดือนสามเดือนเราเฮ็ดไปโลด ถ้าผู้ใดมีกำลังมีทุนไว้นะครับ ตัวนี้ นะครับบางมื้อนะครับ งานเข้าเป็นสิบเครื่องนะครับเด้อสำหรับอู่เฮา เข้าทุกมื้อนะครับ เมื่อวานก็ทั้งบ้าน ทั้งหนองวัวซอเพิ่นก็โทรมาถาม สองสาม คนนะครับ บ้านที่ผมบ้านดอกหญ้าบ่พี่น้องที่ผมไปติดไว้บางรอบล่าสุดนะครับเพิ่นก็โทรมาสั่งพวก ห้าสิบพวก ยันมุงยันมานะพี่น้องบ้านหยังเฮ้ยบ้านนี่
น้องผือ
น้องหยังเกาะ
น้องผือ
น้องน้องผือ
บ้านน้องผือ
อันคันสีเขียวอันบ่บ้านน้องผือดิ คันสีเขียว คันสีเขียวจำทางก็บ่ได้ <laughs> บ้านเดียวกันกับคันสีเขียวแต่ปีกายพี่น้อง ปีกายขอซาแล้วไปต้นหนึ่ง ติดเสร็จแล้ว <laughs> จำได้แต่ว่าขอต้นซาแล้วนะต้นหนึ่งนะครับ คันสีเขียวนะครับ แล้วติดอันบัก คันแรกเอ้ยรอบแรกแล้วติดอัน ติดซื้อนี่นะครับผม เพิ่นเอามาจากค่ายใดบ่พี่น้อง สองหมื่นบาทว่าซั่นว่าที่ว่าเอามาหนีบนี่นะครับ เรามาตั้งนี่แล้วก็ยก เพิ่นว่าติดได้จักเดือนเนาะเจ็ดเดือนนะครับ เพิ่นก็เอาเอาออกแล้วเพิ่นก็สั่งแนวยกมันของค่ายเฮามาติดเพิ่นเอาสีเขียวนะครับปีที่แล้ว เห็นแล้วไอ้เราเห็นตัวอย่างแล้วก็โทรมาสั่ง อีกนะครับเป็นสีดำว่าซั่นว่านะครับแล้วก็บ้านโคกค้อนนะครับ เอ็ม ยู ขี่ ขี่รถผ่านกันว่าหั่นนี่ เอ็ม ยู นะครับ เขาเจ้าขี่รถผ่านกันว่าหั่นนี่ นะครับยามมื้อเช้านี่ มันโคกค้อนนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะจังคอยติดตามเบิ่งผลงานของเฮานะครับ สามคันบ่รู้วันที่มืดที่ค่ำปานใดเพราะว่าจากนี้ไปอำเภอเฝ้าไร่ก็รู้สึกว่า ปะ บ่แม่นสิบอกสองชั่วโมงพุ่นบ่ครับจากท่าบ่อไปเฝ้าไร่นะครับ เรียบร้อยคันแรกนะครับคันนี้ที่แปลกกว่าหมู่นะครับผม ปีนี้นะครับคันแรกเลยนะครับผมสีดำพี่น้องเด้อปีนี้นะครับ สีดำนะครับถอยไปอีกก็เชิญ นะครับ อยู่อำเภอท่าบ่อนะครับผมเป็นคันที่สองของหมู่บ้านนะครับคันแรกสีเขียวหาสิบแรงคือกันคันที่สองก็เป็นสีดำคันนี้นะครับของปีนี้นะครับแล้วก็ นะครับน่าจะได้มาตลอดนะครับอุดรหนองคายนะครับเพราะว่าช่วงนี้ทั้ง หนองบัวซอกุดจับบ้านผือท่าบ่อนะครับผมเพิ่งก็โทรไปนะครับตลอดเลยนะครับผม ตัวนี้ลูกชิ้นหัวถอยถอยไปอีก สวยๆเหล็กล้างน้ำทั้งคันติดตั้งฮอดหน้าบ้านราคาย่อมเยาพี่น้องเด้อ นะครับผมราคาพอ พอไปพอฟังนะครับผมตัวนี้ แยกระบบกระบอก control ใหม่นะครับผมกดอัตโนมัตินะครับนี่ นะครับ ไปยกยก นะครับ มาเลยมาเลย แถมเสือพร้อมนะครับเด้อแถมเสือสองตัวนะครับ นะครับเช็คระบบน้ำมันน้ำมูกน้ำมันเสร็จแล้วเขาก็นะครับจะได้เดินทางไปอำเภอเฝ้าไร่ต่อเลยนะครับ เป็นหาสิบแรงบ้านหนังเงพ่อ
จากบ้านหนองผือ
บ้านนี้นะบ้านนี้นะ
จากบ้านหนอง
บ้านหนองผือ ติดบ้านโคกค้อนนี่เนาะ ครับบ้านโคกค้อนก็มีแล้วบ้านหนองผือคันที่สองนะครับ เป็นหาสิบแรงคือกันนะครับอันนี้พอแล้วก็เห็นตัวอย่าง ของปีที่แล้วนะครับเป็น แอล ห้าสิบ สีเขียว ที่ผมมาติดไว้ปีนี้กับมาอีกคือเก่า น่าจะได้มาดูนะครับต่อไปทางอุดรเพราะว่าเขาเจ้าเริ่มถอนมันกันแล้วนะครับ หนองวัวซอกุดจับน้ำมูนี่นะครับส่วนมากหนองแสง กุมภาวะปีพวกนี่แหละครับที่ว่าผม มามาทุกๆปีนะครับ แล้วก็ทาบอ แล้วก็ปีกายก็ได้มาติดอยู่ปากตักอยู่ไอ้ ติดทาบออำเภอยังก็เหรอ ลุงชินอำเภออะไรนะที่เราติดปากตักปีที่แล้ว
ติดบ้านเสียว
นั่นแหละเอียงก็
ติดบ้านเสียว
อำเภอยังก็
บ้านเสียว อำเภอโพตากบ่
อำเภอโพตากเอออำเภอโพตากพอแล้วลุงชินพอแล้ว
อำเภอโพตากแล้ว
อำเภอโพตากนะครับ อืมครับ ครับสวยๆเสือได้เลยไปละแม่เสือสองตัวครับครับ ครับ อย่าไปไว้เด้อไปใส่เห็นงานดิ นะครับ เนี่ยผลงานของเขานะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับผมสอบถามเขามาเบิ่งก่อนก็ได้นะครับผมมีให้เบิ่งทุกมื้อหาลังมือกับมือละสามคลิปหาลังมือกับมือละสองคลิปนะครับ นี่ นะครับเฮ็ดให้อย่างดีพี่น้องเด้อสายสองสั้นนะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านหน้าเฮียนเฮาเลย ครับงานมาตรฐานนะครับผม นะครับดึง ใกล้มือขนาดนะครับตัวนี้ นี่แหละ ตำแหน่งวางมือกับใกล้มือตัวดึงกับใกล้มือนะครับดึงปลดได้ง่าย เดินทรงเดินสายให้สวยงามนะครับ เป็นเหล็กล่างน้ำนะครับทุกอย่างนะพี่น้องเด้อเฮ็ดให้ดีเท่าที่เฮ็ด ดีได้ล่ะครับผมตัวนี้ นะครับถ้ามีจุดใดบกพร่องหยังก็นะครับ ก็บอกสร้างมาเพิ่นจะได้ปรับปรุงแก้ไขให้พี่น้องเด้อนะครับจุดที่ให้มันดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ นี่ก็นะครับผม ติดให้งามๆเป็นสีดำสีดำกับงามเป็นปีกแบบเด้อครับเด้อพี่น้องตัวนี้ ก็มีกับแป้งน้ำนะครับขวดหนึ่งได้อยู่ดอกหาไรสิบไรอยู่ไถให้ไถผู้ นะครับเห็ดมาไว้ให้นะครับ นะครับทรงมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับลวดลายเฮา นั่นแหละ ติดสติกเกอร์นะครับช่อง ติดตามชม แอดไลน์ได้เบิดนะครับเด้อนี่ นี่ครับเพจก็เพจเข้าไปเบิ่งในเพจก็ได้นะครับตัวนี้ ก็หลายพี่น้องเรียนสูงแทบตลอดนะครับตลอดทั้งปีนะครับเรียนสูงเฮาอูเฮา นะครับพี่น้องเฮาบัดทีนี้ก็ไปเบิ่งรถรุ่นใหญ่นะครับ เอ็ม หกสิบ อยู่ที่อำเภอเฝ้าไร่นะครับผมจังหวัดหนองคายคือเก่าแต่ว่าที่เรียนไปไกลเติบหนึ่งนะครับ นะครับพอเราซื้อเนื้อมา โบถุงบักใหญ่เลยครับพี่น้องว่าหั่นนี่จะไปกินนั่น เนื้อ สิงโตก่อนพี่น้อง นะครับ